ยุทธนาลากตีอยู่นะครับ มาดูครับ มาดูวันนี้ครับ โอ้ป้ายเขียวๆนะครับ โอ้ยุทธนาลากอยู่นะครับ เอาไงครับยุทธนาครับตีจะสวนไหมครับ สวัสดีครับคันคลองไฮสปีดครับ วันพฤหัสที่ 27 กุมภาพันธ์ครับ โอ้โหวันนี้ ขาแรงเพียบครับ คนเยอะมากครับวันนี้ครับนึกว่าทารี่ นี่ครับวันนี้ครับโอ้โหหัวลากเราครับ ยุทธนามโนและตีรู้ใจครับ ครับเอาละครับคันคลองไฮสปีดขากลับครับ โอ้โห วันนี้คึกคักครับ
Wow.
โอ้โหนะครับนู่นนะครับ ไกลๆนู่นนะครับ อาศัยช่วงชุลมุนครับ เปิดก่อนครับ โอ้ยเปิดได้หลายคนเลยนะครับ เป็นกลุ่มเลยนะครับ ตีพิตีอยู่ด้านซ้ายนะครับ ตู้นไปไกลๆแล้วนะครับ หน้าตากลุ่มนำเลยครับ อาศัยช่วงชุลมุนครับหนีออกมานี่ลากด้วยพี่พร้อมครับ แล้วก็จังต้องครับ โอ้ กลุ่มนำนะครับ โอ้นี่ตัวล้วงนี่นะ ตัวล้วง เอาแล้วครับกลุ่มหนังครับมาแล้ว เอาแล้วครับเห็นตูดแล้วนะครับปตทน้ำแพร่แล้วครับ เห็นตูดแล้วนะครับด้านหลังครับกลุ่มหลังไล่กับถึงแล้วนะครับ โอ้ยเอาเรื่องแล้วนี้ กลุ่มหลังไล่ถึงแล้วนะครับ เอาแล้วครับ มีตีครับมีน็อตครับ ดูครับสองคนนี้มีคริสครับ เอาละครับกลุ่มหลังก็ไล่แล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว มาดูครับจบยังไงครับ ไปเขียวๆนู่นนะครับไปเขียวๆไกลๆครับ โอ้โหมีตัวสปินทั้งยุทธนาครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบแล้วเปล่ายุทธนายุทธนาลากตีอยู่นะครับ ยุทธนาลากตีอยู่นะครับ มาดูครับมาดูวันนี้ครับ โอ้ป้ายเขียวๆนะครับ โอ้ยุทธนาลากอยู่นะครับ เอาไงครับยุทธนาครับตีจะสวนไหมครับ โอ้คริส เอาพี่คริสไม่ทันนะไม่ทันครับ โอ้โหยกไหม โอ้ ยุทธนาปล่อยนะครับ โอ้โห วันนี้เป็นของพี่ตีนะครับ อะไรครับอีกนิดเดียวครับ โอ้ สุดมันครับ โอ้พี่พร้อมครับ นี่ครับกลุ่มหลังครับโอ้มันสุดๆแล้ววันนี้คนเยอะมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับวันอังคารหน้านะครับ คันคลองไฮสปีดครับ